สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ จะรีวิวเพนียดก่อนจะส่งค่ะ นี่ก็มีเท่านี้ค่ะ เนี่ย จะส่งวันนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นนกกวักพับได้ค่ะ ทางเดียว นกกวักพับได้ทางเดียวนะคะ อันนี้พับไม่ได้ค่ะ ทานตรงค่ะ แล้วก็มี เถนกวาดลานค่ะ เถนกวาดลานเนี่ยค่ะ เถนกวาดลาน เถนกวาดลานตัวหนึ่ง ค่ะ เพนียดต่อนกเขาใหญ่นะคะ เถนกวาดลานค่ะ ตัวตรงกลาง อันนี้ก็จะเป็นชานเดียวค่ะ ชานเดียว คอนล่าง อันนี้คอนบนค่ะ นี่คอนบน นี่ค่ะดูนะคะ สวยงามมาก ที่แน่ๆก็หมาน นี่คอนบน อันนี้ตุ้มต่อดินค่ะ ลูกค้าเอาสองลูก เนี่ยมัดติดกันนะคะ สองลูก ราคาถูกนะคะ ของพ่อใหญ่อ้วน นี่คอนบน ชานเดียวค่ะ เถนกวาดลาน อันนี้ชานตรง นกกวัก นกกวักพับได้ค่ะ นะคะ สนใจก็โทรโทรติดต่อได้นะคะ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง เก้า ห้า สี่ ค่ะ แล้วก็ทาง YouTube ทาง TikTok Shopee Lazada มีหมดนะคะ นี่ค่ะ อืม นี่ตุ้มต่อดินก็มีนะคะ ราคาถูก ก่อนบน เนี่ยค่ะ สนใจก็กินก้างได้นะคะ มีเพนียดต่อนกเขาชวา นกเขาใหญ่ นกกวัก นกอีลุ่ม และตุ้มต่อดิน แล้วตังบานก็มีด้วยนะคะ สนใจก็โทรมาได้ ค่ะ วันนี้ก็ส่งแค่นี้แหละค่ะ นะ อืม อืม ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะที่ช่วยกดติดตาม ให้ช่องเพนียดต่อนกเขาพ่อใหญ่อ้วนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ